สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับก็อยู่ที่ด้านหลังอู่กันเลยนะครับพามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับด้านหลังอู่กันเลยนะครับวันนี้นัดก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับประจำคลิปวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมาแนะนำสินค้าหน้าร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวมือสองนะครับรถไถมือสองหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับทางนี้จะเป็นโรตารี่นะครับมาแนะนำให้ลูกค้านะครับได้ชมกันนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับตรงนี้นะครับใกล้เหนือใต้ออกตกนะครับส่งได้หมดนะครับตรงนี้อ่ะตัวแรกเลยนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ นะครับ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ นะครับเป็นหัวลายนะครับเป็นโฉมสุดท้ายนะครับเป็นตัวท็อปของยันม่าสามสิบห้าแรงนะครับล้อหน้านะครับจะเป็นกระทะขอบสิบหกนะครับล้อหลังจะเป็นกระทะขอบยี่สิบสี่นะครับ ตัวยันม่าเนี่ยสามสิบห้าแรงเนี่ยจะจะมีอยู่ทั้งหมด สามรุ่นด้วยกันนะครับถ้าสามห้าสองทีธรรมดานะครับจะเป็นกระทะขอบยางหน้าสิบสี่นะครับแต่ตัวนี้เป็นยางหน้าสิบหกแล้ว นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับหน้าใบดันเต็มนะครับราคา สองแสนสองหมื่น นะครับรวมปรับสภาพเก็บงานนะครับตัวนี้นะครับคือเก็บจุดรั่วซึมให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเหลือเอาเบาะมาใส่นะครับช่างเราล้างให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็จะไปรีวิวตามสภาพเดิมๆก่อนสีเดิมๆก่อนนะครับอ่า ดูเครื่องนะครับเครื่องยนต์ต่างๆนะครับสวยมากๆนะครับ นะครับไม่มีรอยแกะรอยรื้อเลยนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับอ่ะฟังเสียงเครื่องนะครับ ยันม่าเนี่ยนิ่มๆเลยครับเสียงเครื่องยนต์นะครับ อ่ะนี่ตัวนี้ถ้า ถ้า พี ที โอ ไม่ว่างสตาร์ทไม่ติดนะครับ รอบเร็วเงียบแล้วก็ทำงานดีนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับรถ ไปติดพวกเครื่องพ่นยาตัดหญ้านะครับหรือว่าไปลงนาไถนานะครับพวกนี้นะครับสบายๆเลยสามสิบห้าแรงตัวนี้นะครับพอดีช่างน้อยมาแล้วช่างน้อยขับให้ดูสักรอบหน่อยครับเผื่อ เอฟ ซี อยากได้คันนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้คือล้างแล้วนะครับนี่เพลาท้าย พี ที โอ เต็มๆนะครับยางก็ยังสวยทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวระบบไฟยังไม่ทันได้เก็บนะครับ เอาเดินหน้าถอยหลังตรงนี้ก่อนก็ได้อ่า ครับนี่เอาฝาลง นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ พื้นยางเท้าเหยียบฝาข้างมีครบนะครับมีครบทั้งหมดนะครับอ่า ตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ โอ้ แรงมากๆนะครับเฟืองท้ายนี่ไม่มีหอนนะครับ ระวังระวังระวังตกตกบ้านเด้อ <laughs> โอเคนะครับ อ่ะ สองแสนสองหมื่นบาทนะครับ รวมปรับสภาพเก็บงานนะครับ อันนี้สามสิบหกนะครับ ช่างน้อยเตรียมส่งส่งวันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าทางอำเภอศรีธาตุนะครับ มาสั่งจองไว้นะครับ เดี๋ยวถึงมาพูดถึงเรื่องรถที่จะจัดส่งหรือว่าเก็บงานนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรถที่ อ่ายังขายได้อยู่นะครับ ยังขายได้อยู่นะครับ
Bluetooth device is ready to pair.
มาดูด้านล่างก่อนรถลงมาด้านล่างเยอะนะครับ คันที่ขายได้นะครับ มีหลายคันที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เก็บงานนะครับ อันนี้ก็จะไปที่ ที่อำเภอเพญนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ วันนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ไปพังงาท้ายเหมืองนะครับสามสิบหกแรง เค อาร์ ที รอไปหนองบัวลำพูครับ อ่ะ นี่กำลังเก็บชุดสายไฟครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ เมื่อวาน รีวิวไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน กับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ วันนี้มาเก็บชุดสายไฟให้ใหม่นะครับ นี่ เก็บชุดสายไฟใหม่นะครับ เดินชุดสายไฟใหม่นะครับ นี่ครับ มันช็อตนะครับ เมื่อวาน มันช็อตเราเดินชุดสายไฟใหม่นะครับ ตัวนี้ยางสวยสี่เส้นนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ รถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ ไฟต่างๆนะครับ สีสันนะครับ เผาท้ายนะครับ เต็มๆนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ รถใช้งาน สามพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับคันนี้ ใบมีดเต็มนะครับ ใบมีดเกียร์หน้าเต็มนะครับ อันนี้เป็นรถที่เช็คสภาพแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้การันตีได้เลย แล้วก็ทีมงานเราแถมสปริงซิ่งให้หนึ่งตัวนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคันที่สามนะครับที่ขายได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นยันม่าสามสิบเอ็ดแรงนะครับ อี เอฟ สามหนึ่งสอง ที อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสองนะครับ โฉมสองนะครับ เป็นยางหน้านะครับ เป็นยางหน้าขอบสิบหกนะครับ เหมือนกันนะครับ โฉมสองจะเป็นยางยางหน้าขอบสิบหก ยางหลังขอบยี่สิบสี่นะครับ ก็ตัวเท่ากันกับยันม่าสามสิบห้าแรงเลยนะครับ แต่ว่า ซี ซี น้อยกว่านิดนึงนะครับ ระบบเกียร์ต่างๆนะครับ ก็เดียวกันนะครับ ระบบเกียร์เดียวกันนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ รวม ปรับสภาพนะครับ เก็บสีล้อสีคานให้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนครบนะครับ ปีห้าสามนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็น เค อาร์ ที พี ที โอ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ
Connected successfully.
อ่า ตัวนี้ สิบสี่ แรงนะครับ สิบสี่ แรงม้านะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ ตัวนี้มีเพลาปั่นท้ายนะครับ เหมาะสำหรับงานไร่งานสวนนะครับทำสวนนะครับหรือว่าไปตัดหญ้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับทุนแรงเรานะครับรถคันนี้นะครับ เป็นรถระบบสายพานนะครับ ดันดินได้นะครับไถได้ไถ ไถเบิกได้นะครับ ไถเบิกก็เหมือนกับไถพรวนนั่นแหละครับผานสามของรถเล็กนะครับ ก็ค่อยๆใช้งานนะครับ ดิน ชุ่มๆหน่อยก็ไถได้แล้วครับตัวนี้นะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้านะครับผานสามล้อกันจมนะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาตัดไปชมด้านบนเลยนะครับ อ่ะข้ามมาหน้าร้านฝั่งทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะมีรถ สี่สิบห้า แรงนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคัน แล้วก็ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัดเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ อ่ะอันนี้คือรถที่ยังขายได้อยู่นะครับ บี ยี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับ ปี สองสี่สองศูนย์ นะครับ ยังไม่ทันได้ติดป้ายจองนะครับ ลูกค้าจองไปที่เสริงสางโคราชนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวธรรมดานะครับ ไม่มีเพลาปั่นท้าย พี ดี โอ นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งแสน บาทครับลูกค้านะครับ ได้อุปกรณ์ตามตัวรถเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานสามนะครับ สามารถลากพ่วงได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสน บาทครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ไฟหน้าแตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ นะครับ รวมเก็บงานให้นะครับ ราคานี้นะครับ รวมเก็บงานให้เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็ถัดมาครับเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ ตัว ดี ที นะครับ รถสวยมากนะครับ ตัวนี้สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ใช้งาน หกร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผานแทบไม่ได้ลงดินนะครับ ผานแทบไม่ได้ลงดินเลยนะครับ ยางสวยนะครับ คิว ซี Mark อยู่เดิมนะครับ หกร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงแท้รถปี หกสอง นะครับ หกร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ราคา สามแสนหกหมื่น นะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ไม่ต้องรอเล่มนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ ถัดมานะครับ เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ตัวนี้ รวมปรับสภาพนะครับ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่า หน้าใบดันเต็มนะครับ ยางหลังเปลี่ยนใหม่หนึ่งคู่นะครับ ยางหน้าก็ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ตัวนี้เช็คระบบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ สนามก็แฉะอยู่เหมือนกันนะครับ ฝนเมื่อตกเมื่อคืนนะครับ พายุเข้า เพลาท้ายนะครับ พาลูกค้าชมเพลาท้ายนะครับ เพลา พี ดี โอ นะครับ เต็มนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้า ชั่วโมงนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ ใช้งานก็ถือว่าน้อยนะครับ เป็นรถไล่นะครับ แผ่นคลัตช์นะครับ เปลี่ยนแผ่นเรียบร้อยนะครับ อ่า ลูกหมากก็รอยเปลี่ยนใหม่ๆนะครับน่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับลูกหมากนะครับตัวนี้ ฝากระโปรงนะครับไม่ยุบไม่บุบนะครับก็ไฟหน้ามีแตกเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะครับอ่า สองแสนเก้านะครับรวมทำสีปรับสภาพนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น อิซิกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับ ตัวนี้สี่สิบแรงม้านะครับสามสูบสองเพลาโฟวินนะครับสี่สิบเทอร์โบนะครับ ด้านหน้าผานห้านะครับรถปีหกศูนย์นะครับยางสวยๆนะครับยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลัง ท้ายเต็มนะครับ ตัวนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น ครับลูกค้านะครับ รวมเช็คปรับสภาพเก็บงานนะครับราคานี้นะครับ หน้าใบดันเต็มนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับตัวนี้เล่มพร้อมนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นรถติดคีบมาก่อนนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาเบาๆนะครับ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับการันตีเลยยางก็หนวดแหละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ ผานพวนเป็นผานห้าใบนะครับผานห้าใบตาช้างนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่น นะครับรวมทำสีปรับสภาพนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถตัวนี้ปีห้าเก้านะครับตัวนี้รอเล่มนะครับใช้งานอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวใบผานเดี๋ยวทางทีมงานเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ทั้งราวเลย นะครับท้ายสวย สามสิบห้ามาแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราเตรียมรีวิว อีกหนึ่งคันก็จะเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรถคันไหนที่ไม่ได้พูดถึงนะครับวันนี้นะครับก็คือรถที่ติดจองแล้วก็เตรียมจัดส่งนะครับ อ่าก็ พอหอมปากหอมคอเนาะสิบเอ็ดนาทีเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่นานเท่าไหร่นะครับพอได้อัปเดตว่าเหลือรถคันไหนบ้างนะครับแล้วก็ยังเหลือรถเกี่ยวนะครับ บี ซี เจ็ดศูนย์ จี นะครับ นะครับ ไปชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับสเปค full ปากเลดคอเลดให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโซ่ลำเลียงสายพานใหม่นะครับ ตัวนี้แท็กสวยสองข้างนะครับ ราคาอยู่ที่ เอ่อสี่แสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับ อันนี้สามสิบห้าแรงนะครับ นี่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 ตัวนี้จะรีวิววันนี้นะครับ เอามาลากเทรลเลอร์ก่อนนะครับ เพื่อจะไปส่งรถนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมณัฐแทรกเตอร์มาโดยจบคลิปนะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ